ฮัลโหลฮัลโหลโยเยสวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่องMagicKnit Byของขวัญช่องที่จะเมาส์เรื่องของงานถักงานฝีมือ ก็จากคลิปที่แล้วที่เราได้ทำแคปผมตุ๊กตาให้น้องโอปอไป คลิปนี้เราก็จะมาต่อกันใน part 2นะคะ ก็มาทำทรงผมดอกกระหล่ำกันค่ะ
เริ่มต้นด้วยสีม่วงขนาดนี้แน่นอนค่ะ คลิปนี้เราจะมาถักสีม่วงนะคะ ดอกกระหล่ำสีม่วงกันโอปอขาอันนี้หนูกินไม่ได้นะคะลูก เผลอไปแป๊บเดียว พี่น้องจะกินผมกันละจ้าอันนี้ก็คือดอกกระหล่ำสีเหลืองนะคะถามถึงว่าสีม่วงมีไหมมีนะ แต่ว่ารู้สึกว่าจะต่อต้านเรื่องเกี่ยวกับโรคมะเร็งนะคะโอเคเรามาว่ากันเรื่องของเราต่อ ก็ขวัญจะใช้ไหมสีม่วงเบอร์นี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้สมจริงสมจังก็ต้องเป็น 541 นั่นเองนะคะ อันนั้นก็จะออกโทนม่วงๆอมน้ำเงินน้ำเงินเข้มๆกว่านี้นิดนึงอ่ะส่วนหัวเข็มนะคะ เราก็จะใช้หัวเข็มเบอร์เดิมจ้าก็เป็นเบอร์3/0แล้วก็4/0นะจ๊ะอ่ะโอเค วัสดุอุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปเริ่มลงก็ขอจับน้องใส่เสื้อผ้ากันนิดนึงนะคะ
โอเค
เดี๋ยวจะโดนกองเซ็นเซอร์เอาได้นะคะ ไม่ได้เลยกับเรื่องภาพโป๊เปลือยหรืออะไรต่างๆนะคะ โอเค ขวัญใช้หัวเข็มเบอร์4/0นะคะ ก็ทำเป็นเชือกกระตุกก่อนจ้าจากนั้นแล้วนะคะ ก็ขวัญก็เริ่มจากตรงจุดกึ่งกลางนะคะ ของตัว cap นั่นเองนะคะ หรือจากแถวที่แล้วที่ได้ถักไปนะคะ ของตัว cap ดึงให้แนบกับตัวไม้นะคะ แล้วก็ลอดผ่าน จากนั้นเราก็ทำเชือกกระตุกค่ะ จากนั้นแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มต้นถักโซ่9ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 พันหัวเข็ม เราจะถักเป็นตัว F นะคะ ตัว F แบบรูปแบบ W ก็คือการถักซ้ำที่หลักเดิมทั้งหมด3ครั้ง ถอยหลังกันมา 1 2 3 คลิปนี้นะคะ ปลายผมเขาอยากจะให้เป็นลักษณะเลี้ยวขึ้นมานิดนึง ก็เลยขวัญก็จะถอยหลังมาแค่2 แล้วก็จิ้มลงในหลักที่ 3 1 2 3 เห็นไหมคะ3ห่วงบนไม้ จากนั้นแล้วก็3เหลือ 2 2เหลือ 1 พันหัวเข็มจิ้มลงที่หลักเดิมครั้งที่ 2 พันหัวเข็มจิ้มลงหน้าหลักเดิมครั้งที่ 3 ปลดทีละ2นะคะ โอเค จากนั้นแล้วนะคะ ขวัญก็จะถักหลักละ2ครั้งก็คือการถักตัว V นั่นเอง 3เหลือ 2 2เหลือ 1 อีกครั้งหนึ่ง 3เหลือ 2 2เหลือ 1 ถักจนกระทั่งสุดเลยค่ะ แล้วก็ V ครั้งที่ 6 นะคะ เราก็จะได้ลักษณะงอๆมาแบบนี้ จากนั้นแล้วกลับมาที่ฐานรากค่ะ แล้วเราก็เกี่ยวลอดออกให้หมดก็คือการจบ C นั่นเองนะคะ หรือการทำลอหอ C ตัวที่ 1 จิ้มลงในหลักค่ะ เกี่ยว C ตัวที่ 2 จิ้มลงในหลักที่ 3 จากนั้นแล้วเหมือนเดิมค่ะ โซ่ 9 ค่ะ 1 2 3 4 ขออนุญาตเร็วนะคะ 5 6 7 8 และ 9 แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ก็คือถอยหลังกลับมา 2 โซ่ 1 2 แล้วก็จิ้มลงกลางเส้นหลักที่ 3 แล้วก็หลักแรกนี้เราก็ทำตัว W นั่นเอง เนอะไม่งงใช่ไหมคะ เราจะเริ่มต้นจากการถักตัว W ก่อน 1 ถึง 2 หลักแล้วแต่ว่าเราต้องการความม้วนขนาดไหนนะคะ ถ้าว่าถักทุกหลักถามว่าได้ไหมก็ได้ น้องเขาก็จะมีความหยิกผมหยิกมากขึ้นนั่นเอง อันนี้พอมาหลักถัดมาเราก็ใส่ตัว V ไป 6 ครั้งนั่นเองนะคะ แล้วก็ C ที่ฐาน 1 ครั้ง และหลักถัดไปก็คือ C แล้วค่อยเริ่มทำผมในเส้นถัดไปนั่นเอง ก็มาส่วนหน้ากันนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ พอเรา C ที่โคนแล้ว เราก็มา C ในหลักถัดไปครั้งที่ 2 แล้วก็ครั้งที่ 3 เราก็จะถักเป็นตัว X นะคะ ก็จะถักลักษณะของตัวโซ่ 1 2 3 4 และ 5 เร็วไปก็ปรับตรงฟันเฟืองได้ตรงนี้นะคะ ก็มีความเร็วความช้าตามแต่ผู้ดูกันไป โอเค เราก็ถอยมา2หลักค่ะ หลักที่ 3 เราก็จะใส่ตัว W เราจะใส่ตัว W ทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ บทครั้งที่1จิ้มลงที่เดิมค่ะ 2 แล้วก็ 3 มาในหลักที่ 2 ก็ทำเหมือนกันนะคะ จิ้มลงที่ตัว X นะคะ ตรงฐานนั่นเอง แล้วก็ลอดออก อีกครั้งหนึ่งในหลักถัดไปลอดออก เวลาที่เราจะดูว่าแถวเส้นหน้าหรือเส้นหลังนะคะ ก็คือเห็นไหมคะ ระดับความสูงของตัว ส่วนหน้า 5 โซ่กับตัวส่วนหลังที่เป็น 9 โซ่นะคะถ้าใครอยากจะให้เขาผมยาวกว่านี้ก็เพิ่มจำนวนห่วงได้นะคะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีตอนที่ขึ้นแถวถัดไปค่ะ โอเค ก็ถักมาจนถึงชั้นส่วนบนๆแล้วนะคะ <laughs> อย่าบูลลี่น้องนะ ก็เป็นการถักจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ โอเคทีนี้ส่วนด้านบนนะคะ เราก็จะถักโดยเดี๋ยวขออนุญาต อันนี้นิดนึง พอจากแถวที่ 1 อยู่ตรงขอบเนอะแถวที่ 2 นะคะ ก็จะทำเหมือนกับแถวที่ 1 พอแถวที่ 3 ขึ้นมาจนกระทั่งถึงตรงช่วงกระหม่อมนะคะ เราก็จะถักโดยการขึ้นโซ่ 5 ค่ะ 1 2 3 4 และ 5 พันหัวเข็มเราจะถักตัว F ในหลักที่ 3 ก็คือถอยมา 2 หลักนะอึ๊บ จากนั้นแล้วนะคะ 3 เหลือ 2 2 เหลือ 1 เหมือนเดิมค่ะ หลักแรกนะคะ เราจะใส่ตัว W นะคะ ก็คือการถักซ้ำในหลักเดียวกัน 3 ครั้งนั่นเอง ก็ครั้งที่ 3 จากนั้นแล้วนะคะ เราก็จะเหลืออยู่ 2 หลัก ก็ค่อนข้างจับยากนิดนึง ก็จะถักตัว V V ก็คือการถักซ้ำในหลักเดียวกัน 2 ครั้งนั่นเอง อันนี้ถ้าขวัญพูดซ้ำไปวนไปวนมาก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เพราะว่าขวัญอยากจะย้ำให้กับมือใหม่หัดถักนะคะ ได้เห็นกัน ก็เกี่ยวออกมาเกี่ยวพยายามเกี่ยวให้เต็มเส้นนะคะปลดครั้งที่ 1 ปลดครั้งที่ 2 จิ้มเข้าไปอีกครั้งหนึ่งในหลักเดิม 3 เหลือ 2 2 เหลือ 1 จากนั้นแล้วนะคะ เราก็จะซีตรงจุดเริ่มต้นเลย จะบอกก่อนว่าการถักตัวนี้ขวัญจะไม่ได้จบตัว C จบตัว C ในที่นี้นะคะ ก็คือกลับมาที่หลักที่1แล้วก็จบไม่นะคะ โอเค หลักตรงนี้เราขึ้นแล้วใช่ไหมคะเราจึงเหลืออีก1หลักก็ถักตัว C อีกทีค่ะ เพื่อให้เขาติดกันนั่นเอง แต่ว่าเราไม่ได้มาเกี่ยวตรงนี้เท่านั้นเอง จากนั้นเราจะทำระหว่างแถวก็คือการขึ้นโซ่1ขึ้นโซ่2แบบหลวมๆนะคะ ไม่ต้องดึงแน่นมากเพราะว่าถ้าแน่นเดี๋ยวงานห่อค่ะ เราก็จะมาแถวชั้นบนขึ้นมาก็คือเกี่ยวขาเดียวนะคะ นั่นเองที่เราทำถักขาเดียวแถวที่3แถวที่5แถวที่7แถวที่9อะไรประมาณนี้นะ3 5 7 9ของเรา จากนั้นแล้ว เหลือ2ห่วงใช่ไหมคะ เกี่ยวลอดอีกทีหนึ่งก็คือการถักตัว X นั่นเอง แล้วก็เช่นเคยค่ะทำเหมือนเดิม นะคะ แล้วก็ถักโซ่5 2 3 4 และ 5 ถอยหลังกลับมา2หลักจิ้มลงในหลักที่3แล้วก็ถักตัว W เหมือนเคยค่ะ แล้วเราก็เกี่ยว แล้วก็ล็อกด้วยตัว C อาจจะจับยากกันนิดนึงนะคะ เหมือนเดิมค่ะทำ C ไว้หลักที่2จากนั้นหลักที่3เราก็ถักตัว X เพื่อเป็นฐานในการทำผมเส้นถัดไปนั่นเอง แล้วก็จะวนแบบนี้ไปกระทั่งถึงแถวที่1แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีค่ะ โอเค เราก็มาถึงในแถวสุดท้ายนะคะ ก็คือแถวที่1นั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่า เราไม่ได้ถักตัวเส้น ขาเดียวเอาไว้นะคะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นในแถวที่1นะคะ เราจะถักตัว C นะคะ รอบตัวเลยเพื่อที่จะเป็นฐานในการถักปล่อยไว้ได้ไหม ถ้าเกิดว่าเราถักผมยาวนะคะ ก็อาจจะได้นะ แต่ว่าทีนี้ว่าผมน้องสั้นนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นรูโหว่ไม่สวยนั่นเองนะคะ ก็ทางที่ดีก็ถักไปด้วยเลยนะคะ โอเค C เดี๋ยวขออนุญาตซูมแป๊บ โอเค น่าจะเห็นกันละ ก็เหลือ2ใช่ไหมคะ เหลือ2บนไม้ก็เกี่ยวออก จิ้มลงในหลักถัดไป งัดขึ้นมา แล้วก็เกี่ยวลอดผ่าน ที่ตอนแรกเราไม่ได้ถักตัว C ตรงนี้ไว้เลยเนี่ย เพราะว่า เราไม่มีพื้นที่ในการจับนั่นเองนะคะ ก็เลยปล่อยผ่านไปก่อนนะคะ แล้วค่อยมาตกแต่งตอนช่วงท้ายกันอีกทีหนึ่ง โอเค ก็ถักให้ได้รอบเลย มาถึงกันหลัก ที่1นะคะ ก็ แทงเข้าไปที่ตัว C ได้เลย แบบนี้ จากนั้นเราก็ถัก ตัวเส้นผมต่อค่ะ 1 2 3 4 และ 5 และสุดท้ายท้ายสุดนะคะ เราก็ทำการจบ C แล้วก็เหลือปลายไหมไว้สักนิดนึงในการเย็บเก็บนั่นเอง โอเค เราก็สอดปลายเส้นผมเข้าไปอยู่ด้านในแล้วก็เก็บงานเก็บรายละเอียดกันค่ะ
โโอเคค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทรงผมไหมพรมดอกกระหล่ำของขวัญนั่นเอง ก็คลิปนี้ก็ยาวนานมาก <laughs> สำหรับการตัดต่อแล้วก็สำหรับงานถักด้วยนะคะ เพราะว่าขวัญหลังๆไม่ค่อยมีเวลานะ ตามงานออเดอร์กันอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดใครดูแล้วรู้สึกชื่นชอบนะคะ ก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์ด้านล่างกันได้เลยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้ก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ก็เป็นไกด์ไอเดียให้กับหลายคนนะคะ อยากจะลองทำวิกผมตุ๊กตากันดูนะคะ แต่เอาจริงๆก็คือถ้าเกิดว่าใช้ไหมพรมนะคะ แนะนำใส่ยางยืดเขานิดนึงก็จะดีนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ไปกันก่อนค่ะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นงานตัวไหนอะไรยังไงนั้น ติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ ไปกันก่อนนะคะแฟดบาย